เวลานับจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับสุดยอดความอลังการของวงการลูกทุ่งไทย และลีลาของหางเครื่องที่ชวนกันมาโยกย้าย หากทุกท่านพร้อมแล้ว เราจะไปพร้อมกันณบัดนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับการรายงานข่าวที่ใหม่สดตรงทุกวันในช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด ในวันนี้ก็จะมีเรื่องราวข่าวสารใหม่ล่าสุดของน้องแอ้มชลธิชาแกรมมี่โกลด์ในงานวันนี้นะครับ ก็จะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เริ่มในเวลา สิบสองนาฬิกาไปจนถึง สิบสี่นาฬิกานะครับ เอฟ ซี แฟนคลับชาวนครปฐมที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง ตามไปให้กำลังใจน้องแอ้มกันเยอะๆด้วยนะครับ และข่าวต่อไปกับคิวงานในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของน้องแอ้มชลธิชา เริ่มในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ในงานวัดโคกปราสาทอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ในงาน วัดด่านทองประชาสามัคคีอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม ในงานวัดหัวแรดอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ในงานวัดหนองทราย อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดสุพรรณบุรี และต้อนรับปีใหม่ในวันที่ หนึ่ง มกราคม ในงานวัดหนองไผ่ตำบลตะโก อำเภอห้วยแกรง จังหวัดนครราชสีมา และในวันที่ สอง มกราคม ในงานวัดพิกุลทอง อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ และนี่ก็คือความปังล่าสุด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หรือจะเพิ่มเติมคิวงานให้กับน้องแอ้มได้ที่แม่เล็กได้อีกช่องทางนะครับ แล้วมาปิดท้ายกับงานใหญ่อีกงานนะครับของน้องแอ้มที่จังหวัดศรีสะเกษในงานวัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในงานฉลองตราตั้ง เจ้าอาวาสตราตั้ง พระฐานานุกรม พระประหลัด ในงานนี้นะครับ ก็จะมีมหรสพสมโภชในวันที่ สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง และจะมีราคาบัตรอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ในวันที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมคอนเสิร์ตน้องแอ้มชลธิชา และงานนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตชมฟรี เอฟ ซี ตัวจริงของน้องแอ้ม และพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษและพื้นที่ใกล้เคียง ต่างไปให้กำลังใจน้องแอ้มกันเยอะๆด้วยนะครับ และนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารใหม่ล่าสุด หากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ จะแจ้งให้ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องแอ้มได้ทราบในครั้งต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ